ซิกกี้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 ไปค่ะตาเด้ไปบ้างเลยต่อนี่สิ10ไปไหนซิกกี้ซิกกี้ซิกกี้ซิมโบก็เปลี่ยนยก <laughs> ตัวอย่างอีกครั้งอีกครั้งต้องดูต้องแม่แม่คนที่ยืนนี่ไม่ต้องคําพร้อมกันหรอไม่อครับอ่าเดี๋ยวดูนะครับตัวอย่างต้องีละรันเอามาเอามาอมนาาดเอามา เรือเอ้โใชเื่นู้นอาจจะหนีไปเรื่อเออไปโอไปดีโอไปโอไปเลยโอไปเลยโอไปเลยสี่คู่หมดแล้วเวลาเดินนะเรเวลาเดินไม่ไดเยวลาเดินอยู่นะครับนี่จับเวลาอยู่นะครับเดินเริ่มเสร็จร้องครับสามสี่ิกี้ิกี้ิกง่ายเลย ดูคนถักไปเท่านั้นจะไปสนใจคนแรกดูดูนี้ต้องอ่าอ่นชิกล้วนชิกแล้วเอาไว้นะครับดคนที่ถัปตรงนี้อหนกแล้วหนึ่งกแล้วเวลาเปลี่ยนจังหวะต้องให้เข้ากับเพลงชิกกี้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 ู่ยน็ชิกชิกกเปลียนกเปียน้วกให้คิดกสสีชิกกี้ชิกกี้ชิกกี้ชิก กชิกกี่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 ชิกกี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 ่ชิกกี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 ชิกกีชิกกี่ชิกกี้ชิกกี้ชิกกีชิกกี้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 ชิกกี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 ชิก สิกี้สิกี้สิกี้สิไม่ใช่ครับต้องหนึ่งก่อนหน่งนแล้ใ่ใช่่ใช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 ่่ใช่่ใช่ม่ใช่ใช่ใี่ใช่ใช่ใช่่่่่ี่่ใ่ใช่ี่่่่่่

เดิบแล้วผมเอ้าวทีเดียวไม่ปุ้มหลุดเลยอย่าอ้าวเอันนี้อันนี้ไม่นี่ไม่ยอมนี่มันทำให้เสียสมาธิไม่ยอมเอาไว้เอาไว้เอาไ้เอาไวครับเดี๋ยวเดี๋ยวคนอื่น ผัดเลยค่ะ <Tipp> ม <ett> ันก <kr> ็เผ <eine> ือกด้วยมันอย่างเดียวอ๋อมีมันอย่างเดียวกอไปเล่นกันไปเดี๋ยวลงไปเล่นนะอาไาคือไปกินอันโอ้ยของโปรดคุณนั่มซอนเลยนะเนี่ยค่ะ อ๋พี่เบลงใครเร่องน,น,นะนั่เตีบบงเเยงเด,ดีว,นดวนอนคนเดียวไลยนไอ้จะไปกัน้วไหมูไปเหรอเออนิดนิดหนักใแบบพี่ปบลนั้งตรงีไหหไ้ได้นั้งตรงนี้ได้จะไป่ะไปจะไปเรือพายป้าไปเรือพายแล้วกันเดี๋ยวให้เขาทำหเร็จเยอไปกับ่อเอะแล้วหนูอเา้องไปด้วย พาไปลงกัจโอจเดี๋ยวไปเรือพายเดี๋ยวโต๊กเดี๋ยวโต๊กเดี๋ยวเติร์นเดี๋ยวตีเลยเอาขึ้นนี่นี่เขาจะไปเรือพายเหรอไปเรือพายเหรอพายย่เป็นะขับพายหมุนๆอยู่เนี้ยลูกไปนะนี่มานี่อยากไปนี่ แล้วนิ่มแล้วน้องอ้อมไปด้วยอันนี้นะน้องด้วยไม่มีแกปั่นให้นิ่มตตรงนี้ไม่ต้อนไง่ไ้ไปไหนละไปกินอันไปกับพี่บครับเดี๋ยวก็ดูเทก่อนไปไปลาไปหัอแล้วนิ่มไปด้วยไหมอัอแล้วนิ่มปั่นโอ้แรงไม่รู้ไหซ้ายอ่ะด้านหน้าด้านหน้าซ้าย ที่น <c ough> ี yeah. right. no, ่ข้าบ่อยนะครอเราแ่อยใดที่นี่ดีกว่าที่อยู่ที่ี่แถบภกากันที่มัน้อยใจตนก็สะดวกโเคเลยนะคะเช้านี้มีหมอกขึ้นมาแต่ขาเลยอมาเปนลมคือใ่เหรอคะแล้วคุณทชามีารู้อะไรมีก็ีนากาศหนาวไม่เคยันอย่็นท บอลไม่ได้ตัดอยู่ลูกไปบนแล้วนี่ยมาบอลมามาอเดี๋ยวูนเดี๋ยวไปดูนเอาไว้แล้วไว้แล้วไปาตาเมียด้วยดือกันนั้นไม่โกงจุ คือขนาดไม่โกงกวอะไ,ไ,ได้ผ <บา S 1> ่านนะนักทากันด้วกัน ทก่นวาเางว่างว่างวางเ็บแกงอาไรก่อนเเรือหรือจอาเป็ด แม่มาเข้าหางเสือดิแม่ครเดียวซ้ายเลียวขวาเหนื่อมากปนี่นครับยังไม่ได้พูดหงัวรากานังบนตัาเดินนะแม่อันนั้นาหางเสือไหมครับตรงนแม่อตั้งตรงดิแม่แม่ไม่ร้ไมกนแม่อ๋อบอกให้อยหางเสือตั้งตรงเมื่อกี้มันมินเดียวครับ ไม่ี่เลี้ยวอยู่แม่ตรงแล้วรับตรงแล้วอาจารย์เล็กครับ <Thompson> dong nang dong nang